เมื่อสมัยก่อน 5 ปีที่ผ่านมา ประสบปัญหาเรื่องเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ลงที่สุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชเนี่ย เสียหายกันไปทั้งทุ่ง รู้สึกว่ากินร้ายแรงมาก นา 20 ไร่ เกี่ยวได้ 25 ถัง
สมัยก่อนเพลี้ยกระโดดระบาดพื้นที่บ้านเรา มันกินแดงเป็นเปลงเลย ตอนนี้เราก็เอ๊ะจะทำกันยังไงดี ใช้สารเคมีเอามาลง มันก็ตายบ้าง ไม่ตายบ้าง
ตอนนั้นที่เพลี้ยกระโดดเข้าทำลายคือมันกินแล้วมันยุบแห้งไปเลย ยุบแห้งไปเป็นแปลงเลย
จากที่เมื่อก่อนนะคะ ก็คือปัญหาศัตรูพืชหรือว่าการทำนาของชาวนาก็คือจะประสบปัญหาเรื่องเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ซึ่งมีการระบาดและทำความรุนแรง แล้วก็ทำความเสียหายให้กับอาชีพทำนาเป็นอย่างมาก ถ้าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลลงอะค่ะ จะเป็นตัวร้ายที่ทำให้ชาวนาค่ะ ขาดทุน แล้วไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ค่ะ
จากปัญหาการระบาดของศัตรูพืชในตำบลเดิมบาง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี จึงเกิดการรวมตัวกันของเกษตรกร เพื่อแก้ไขปัญหาการระบาดของศัตรูพืช และจัดตั้งเป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลเดิมบาง
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญหาการระบาดของศัตรูพืชในชุมชนอย่างมีส่วนร่วม โดยให้เกษตรกรเนี่ยสามารถจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเอง อย่างครบวงจรและยั่งยืน
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลเดิมบางนะคะ ได้ก่อตั้งเมื่อปีพศ 2552 จากการแนะนำของเกษตรตำบลค่ะ ก็คือคุณบุญชลัดปังดีค่ะ ได้แนะนำให้สมาชิกค่ะ ผลิตสารชีวพันธุ์เชื้อราบิวเรีย เชื้อราไตรโคเดอร์มา มาใช้ในการลดต้นทุน ในการประกอบอาชีพทำนาทำให้กลุ่มอะค่ะ แรกเริ่มจากที่ปี 52อะค่ะ มีสมาชิกอยู่ที่ 15 ราย เราก็ได้มีการผลิตสารชีวพันธุ์ต่างๆ เข้ามาใช้ แล้วก็มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้น เมื่อปี 54 มีสมาชิก 30 ราย เมื่อปี 57 มีสมาชิกก็จะเพิ่มขึ้น เราก็มีการผลิตสารชีวพันธุ์อย่างต่อเนื่องทำให้กลุ่มอะค่ะ มีการวางแผนการผลิตสารชีวพันธุ์ มีการใช้สารชีวพันธุ์อย่างก่อเกิดประโยชน์สูงสุด และการใช้สารชีวพันธุ์อย่างถูกวิธี เราจะถือคติว่าผลิตได้ใช้เป็นค่ะ ในส่วนของสมาชิกของกลุ่มสจชเดิมบาง
การบริหารจัดการกลุ่ม
สมาชิกทุกคนของกลุ่มศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลเดิมบางหรือว่าสจช.เดิมบางนะคะสมาชิกทุกคนต้องมีหน้าที่คือ 1 เราจะแบ่งกลุ่มเป็นทั้งหมด 4-5 กลุ่มด้วยกันก็เริ่มจากมีกลุ่มของในส่วนของสำรวจแปลงพยากรณ์แล้วก็สำรวจแปลงของแต่ละคนค่ะเพื่อรายงานเข้ามาในกลุ่ม 2 จะมีในส่วนของสมาชิกที่มีหน้าที่ผลิตสารชีวพันธุ์ก็คือบิวเวอเรีย สมาชิกที่ผลิตสารชีวพันธุ์ไตโคโดมาสมาชิกที่ผลิตสารชีวพันธุ์ BT หรือว่าบาทิลัสทูรินเจนซิสแล้วก็จะมีสมาชิกที่ผลิต สารสกัดต่างๆค่ะแล้วก็มีกลุ่มผลิต น้ำหมักชีวภาพค่ะและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของคณะกรรมการหรือว่าคณะบริหารที่สมาชิกจะต้องมีการวางแผนในการผลิตแล้วก็ดูแลบริหารจัดการของกลุ่มเราค่ะสมาชิกทุกคนต้องมีหน้าที่ที่จะผลิตได้แต่ละอย่างแต่ละคนค่ะแต่ทุกคนสามารถที่จะทำงานหรือว่าผลิตสินค้าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มได้ทั้งหมดค่ะเพราะว่าเราเน้นให้สมาชิกค่ะต้องผลิตได้ใช้เป็นใช้อย่างถูกวิธีถูกอัตราถูกเวลาด้วยค่ะ สำหรับแผนการดำเนินงานของสจช.เดิมบางนะคะ1ก็คือเราจะมีการประชุมทุกเดือนในส่วนของตั้งแต่มกราถึงธันวาแล้วก็มีการสำรวจติดตามพยากรณ์ศัตรูพืชในช่วงเดือนมิถุนาถึงกันยา มีการวิเคราะห์ดินให้กับสมาชิกช่วงเดือนมีนาถึงเมษามีการผลิตและขยายไตโคโดมาช่วงเดือนพฤษภาถึงสิงหา มีการผลิตขยาย BT ช่วงเดือนมิถุนาถึงกันยาการผลิตบิวเวอเรียก็ช่วงเดือนกรกฎาถึงสิงหาเพื่อให้สอดคล้องต่อฤดูการปลูกข้าวและเพื่อช่วยในส่วนของการวางแผนได้อย่างถูกต้องแล้วจะได้นำไปใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะสำหรับในส่วนของการบริหารจัดการกองทุนของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนเดิมบางเราจะมีในส่วนของการแบ่ง วัดปัจจัยการผลิตของเรานะคะคือสมาชิกทุกคนที่มาผลิตสารชีวพันธุ์นะคะจะต้องแบ่งส่วนหนึ่งเข้ากองทุน
ก็แล้วก็เก็บตังค์สมาชิกคนละ100 บาท เพื่อเอามาซื้ออุปกรณ์ค่ะ เพื่อมาทำ <laughs> ก็ทำเชื้อบิวเรียแล้วก็ไตโคโดมาค่ะแล้วก็บีที แล้วก็พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บตังค์สมาชิก อย่างวิวเรียก็เก็บถุงละ10 บาท ไตโคโดมาก็ประมาณราคาเดียวกันนะ10 บาท แล้วก็มี BT นี่ โลละ18 บาทถึง20ค่ะ เก็บเพื่อเป็นกองทุน
กิจกรรมของกลุ่ม กิจกรรมของกลุ่มประกอบด้วย การผลิตชีวภัณฑ์ การประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนการระบาดศัตรูพืช การติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชของแปลงพยากรณ์ ให้บริการวินิจฉัยศัตรูพืช
สำหรับการแจ้งเตือนนะคะ ทางกลุ่มเราได้มีการแจ้งเตือนผ่านแปลงพยากรณ์ แล้วก็โดยมีการปักธงพยากรณ์ยังมีในส่วนของการแจ้งเตือนผ่านไลน์กลุ่ม แล้วก็ Facebook เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ค่ะ แล้วก็
ให้บริการวินิจฉัยศัตรูพืช
สมาชิกเขาไปโฉบมาเราก็มาวิจัยให้กับสมาชิกได้รู้ว่า ตัวไหนคือตัวดี ตัวไหนคือตัวร้ายของธรรมชาติ
แปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช
นี่คือแปลงพยากรณ์ศัตรูพืชนะครับ มีไว้เพื่อ ตรวจสอบศัตรูพืชในแปลงนา ก็มีการ สวิง แล้วก็สวิงช้อน นั่นดูจุดนะครับทุกสัปดาห์ มาดูว่ามีศัตรูพืช ตัวดีตัว ร้ายแล้วก็เอามาดูให้ว่ามีศัตรูพืชอะไรมั่ง ช่วงสัปดาห์นี้ เพื่อจะได้แจ้งเตือนในกลุ่มเราว่าขณะนี้มี ตัวนี้นะจะมาทำลายต้นข้าวของเรา จะได้เตรียมตัวป้องกันนะครับ
เทคโนโลยีและนวัตกรรมของกลุ่ม นอกจากการผลิตชีวภัณฑ์แล้ว กลุ่มยังมีเทคโนโลยีอื่น ๆ ได้แก่ เครื่องวัดอุณหภูมิ ความชื้น แรงลม และ เปียกสลับแห้ง แกล้งข้าว
พอเรามารู้วิธีการทำการเปียกสลับแห้งว่ามันดียังไง พอมีปีที่น้ำน้อย อีตรงที่ดอน น้ำไม่มาก แค่พอเปียกๆเนี้ยแต่ต้นข้าวเขากลับแข็งแรง ที่ลุ่ม ถามว่าดีไหมดี ตอนหน้าต้นดี แต่เวลาแมลงมารบกวนเนี่ยเขาจะต้านทานแมลงได้ยากมาก
การขยายผล
สวัสดีครับ ผมประธานกลุ่มศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลหัวเขา ครับ เกษตรกรมาเรียนรู้ที่ศูนย์จัดการพืชชุมชนตำบลเดิมบาง ซึ่งเป็นศูนย์หลักของอำเภอเดิมบางนางบวชและจังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันนะครับ ศูนย์จัดการศัตรูพืชตำบลหัวเขานะครับ ได้ทำการ ทำผงนะครับ เกี่ยวกับสารชีวพันธุ์นะครับ ก็มีด้วยกัน2ผลิตภัณฑ์ได้แก่ไตรโคเดอร์มาและบิวเวอเรียนะครับ เพื่อ ให้เกษตรกรนะครับได้นำไปใช้นะครับ และสะดวกสบายนะครับ ก็สามารถที่จะลดต้นทุน และสามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนอื่นได้อีกทางหนึ่ง
นอกจากศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลหัวเขาแล้ว ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลเดิมบาง ได้บูรณาการกับหน่วยงานอื่น ๆ อาทิเช่น สำนักงานเกษตรอำเภอเดิมบางนางบวช สถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติ องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมัน หรือ GIZ และหน่วยงานอื่น ๆ อีกมากมาย
บทบาทหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอเดิมบางนางบวชนะคะ เราก็จะให้การสนับสนุนองค์ความรู้ใหม่ๆ ให้กับศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในการถ่ายทอดความรู้ ได้แก่กรมพัฒนาที่ดิน กรมการข้าว รวมถึงองค์กรให้ความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมัน หรือเกษตรกรจะเรียกว่า GIZ นะคะ
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เป็นกลไกสำคัญในการแก้ไขปัญหาการระบาดศัตรูพืช อย่างครบวงจร ยั่งยืน และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อไป